วฮักแพงมาแล้วพี่น้องมาแล้ว อีหล่ามาแล้วแม่แม่พ่อพ่อเพิ่นสะอื่นสะอ่อนเพิ่นก็เลยมาฮอดจอดถึง นี่หนู อันตัวนี้น่ะมันลงวิดีโอได้ไหมนี่ ของแม่มันกดไปมันทำไมไม่ไป เวลาเราจะโหลด
แบบใดคะ
เวลาเฮาถ่ายคลิปแล้วเฮาสิโหลดมันคือไปบ่ไป
iPhone บางเทื่อมันแบบว่ามันเข้าบ่ถึงไหม มันต้องแบบว่าไป
เอา
หมายถึงว่า
การเข้าถึงเพิ่มเติมของวิดีโอเขาถ่ายไปแล้วแต่ว่ามันบ่ไปหา
อ๋อ
YouTube อะนะ
มันบ่ไปแหม
อ๋อใส่เบิ่ง
มันต้องไปแบบว่า
เอา
อ๋อถ่ายคลิปอยู่ติคุณนายถ่ายคุณนายแม่ถ่ายให้ได้เบิ่งเลย ห่าลางเที่ยค่ะไปตัดต่อมาจาก CapCut มันสิบ่เห็น น้องมันต้องไปกดตั้งค่าอนุญาต
มันต้องกำหนดตั้งค่าการเข้าถึงมันนะ
โอ้ยจักข่อยก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะข่อยก็
เดี๋ยวหนูเฮ็ดก็ได้นี่มันสิไปอยู่หม้องใดล่ะ
เฮ็ดให้แม่แน่ลูก
เอออย่างนี้อยากรู้กันเบิ่งเนี่ย
ไหนวะ
เธอเอาไปถ่ายเธอเอาไปถ่าย
เดี๋ยวนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษ
บางเทื่อก็หาบ่พ้อเออไลฟ์สดมันเป็นหยังคือเข้าหน้าปกบ่ได้ เครื่อง iPhone เออ
ติ อ่ะเดี๋ยวหนูลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้ อันความเป็นส่วนตัวอยู่หม้องใดล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเด้อค่ะ มันต้องไปคำว่าความเป็นส่วนตัวนะเครื่องคุณนายแม่เป็นภาษาไทย
ตอนนี้อาจารย์โอ
ครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับวันนี้ว่างแม่ว่างว่างว่าง
มื้อนี้ว่างเพิ่นก็เลยมาเยี่ยมมายามทีมงานเฮาพะนะ
ส่วนตัวเออนี่ดีนี่ดีนี่นี่รูปมือนี่ค่ะ
อืม
มันสิมีอันรูปภาพนี่
การเข้าถึงมันวะ
มันก็สิว่านี่อิหยังเนี่ยที่เราอนุญาตสมมุติว่า
อืม
CapCut จั่งซี้หนูอนุญาตทั้งหมดเลยเดะแต่ของคุณนายแม่แบบว่าจำกัดเฉพาะรูปจั่งซี้แหมค่ะมันเลยบ่เห็น
อ๋อ อืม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 เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แม่นนี่ล่ะเราเฮ็ดหม้องนี้ล่ะ
อืมจะได้ก็เอาเข้าได้ก็
เขา
setting แล้วก็
อันความ ใช่ค่ะแต่ละรูปมือ
ตั้งค่า
ความเป็นส่วนตัวนี่แหมค่ะ
อ่า
เอื้อนรูปมือนี่
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิถึงเวลาเขาเด็กน้อยเขา
privacy and security อ๋อ
แล้วก็
ก็สิเริ่มสตาร์ทแล้ว
รูปภาพอัลบั้มภาพเราไปอนุญาต YouTube บัดนี้
โอเค
จั่ง YouTube หนูจั่งซี้เนาะ
เข้าใจเข้าใจเออแม่นว่าอยู่มันหาบ่เจอเว้ย
ครูฝึกนัด 6 โมงแลง
เนี่ย YouTube หนูจะหนูก็สิแบบว่า เออ
full access
เออจั่งซี้
โอเค thank you
โอ้ยเนาะ เอ้าคือบ่มาเอาไปถ่ายล่ะ แอดมินก็ได้
อันนี้แม่ใช่
แอดมินแม่นี่ล่ะ
ไม่ใช่
ก็นี่เด้ก็นางนี่เด้
อ๋อเหรอ
เออ แอดมินข่อยเด้น่ะ
อีหลีเด้
จ้างนางมา3 เดือน 4 เดือนแล้วเด้
อืม
นางก็มากับน้องต้นหลิวแฟนเขาแหละ ก็เลยบอกว่าถ้าไม่มีอะไรก็ มาทำงานจะได้มีรายได้
อ๋อครับ
ก็ให้เขา เฮ็ดซอยพอได้เติมไป เขาก็มีรายได้กับเราอีก
ครับ
เราก็จ้างเขา เดือนละ
อืมเสียรถขังหนัก เสียวไป เสียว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 มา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  อืม
วันนี้คุณนายแม่แจกเสื้อสวย
เสื้อตัวได้ไหมรูปแบบ
นี่ไง
อ๋อ
ครัวลำเพลินไง
ผมได้น้ำมันนี่
เจ้าไปเบิดซิดแล้ว
เบิดแล้ว
เพราะว่ามันบ่มีเบอร์ L L บ่มี L เบิดแล้ว มีแต่เหลือแต่เบอร์ S
เหลือแต่ใส่ผู้หญิง
เหลือแต่เบอร์ S เอาเลยลูก ตักเอาเลย ว่าไง กระติกนั้น 10 บาทไปเลย
ซื้อ5 บาทไหม
ซื้อ5 บาท เออ5 บาทก็ตักเอา เอ้ย แม่แม่พ่อพ่อผู้เพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นก็มานี่แหละมาเยี่ยมมายามเพิ่นก็หาแนวต้อนแนวฝาก มา จะแม่นดีให้
สวัสดีครับทักทายพี่น้อง FC สุขุสุขคนครับผมบัส นี่ครับลูกก็กำลังเตรียมตัวเข้ามาทยอยกันเข้ามา
กำลังเตรียมตัวค่ะพี่น้องค่ะ
เตรียมตัวซ้อม ซ้อมทุกวันเลยใช่ไหมแม่
ใช่ๆซ้อมทุกวัน มื้อนี้นัดแต่เช้าแม่ก็เลยมาแต่เช้ามื้อนี้3 โมง
โอ้ยผมบ่รู้เรื่องเลยบ่ได้มาซ้ำ
3 โมงกว่าซุเที่ยเขาสินัดบ่าย
ผมมา
2 โมง
แมนผมมาช่วงเที่ยงมิดซีรีเลยเออพอดีมาท่มพูดเพิ่นสิไปเที่ยวฮ่องกงพอดีเออก็เลยพอได้ถ่ายแม่จังหน่อย ครับสวัสดีครับทักทายพี่น้องครับมาดักรอลูกๆกำลังมาเตรียมตัวมาซ้อมครับ วันนี้มีคิวซ้อม6 โมงเย็นนะแม่เนาะ
6 โมงเย็นแล้วก็
เออ
ช่วงนี้เขาพักเบรกไง
ครับพักเบรกนี่แหละพักผ่อนตามอัธยาศัย รอซ้อมครับ นะครับ
ก็มี FC น้องฟ้าใสแหน่กับน้องฮักแพงแหน่แล้วก็น้อง
วันนี้ น้องฟ้าใส น้องฮักแพง มาแล้วจ้า
น้องอัน หยังเกาะ อะไรจ๊ะ บักม่วงสามฤดูห่วยมาเป็นตาแซ่บแท้
มาสามฤดู
ป๊าดขอบคุณ
จากแม่แตงค่ะแม่
คุณแม่หยังเกาะ
แม่แตงค่ะ
ต้นหลิวสวัสดีค่ะ
แม่แตง โอ้มาจากไหนคะ
จาก
ขอบคุณนะคะ ที่มีน้ำใจไมตรีเอามะม่วงสามฤดูมาให้น้องฮักแพง
เพิ่งเริ่มเพิ่งขึ้น
แม่ฮักแพง นั่นไง อันไงเสื้อเขาเห็นไหมเนี่ยเขาใส่ทุกคนน่ะ
นี่เสือในแม่ครับเสือในแม่
เออครัวลำเพลินเห็นไหมเนี่ยทางหลังดูทางหลังก่อน
สวยๆ แม่ครัวลำเพลิน
ทางหลังปิ่นทางหลังมา
ปินหลังปินหลัง
เออ นั่นไง
นี่ไงครัวลำเพลินแม่สุภาพครับสาวน้อยเพลินแพ
สวย
<laughs>
งครับ
สีแดงแบบ
พรีเซนเตอร์บายน้องต้นหลิว
แดงแรงฤทธิ์แบบสวย
วันอาทิตย์ไง คุณแม่เกิดวันอาทิตย์ไง
หนู
เออ ก็เลยสั่งสีแดงใช่
โอ้แม่ก็เลยเฮ็ดสีแดง โอ้
ทักทายกันครับพี่น้องตอนแรกๆช่วงแรกครับ
อืม
พ่อหนูเหมือนครูพละไหม
น้อง
แม่ก็คือว่า
เออ เหมือน
ปฏิว่าคือกูต่วยปฏิว่า
เด็กเด็กน้อยเขาก็อยากได้อยู่แต่ว่าเสื้อมันเหลือไม่กี่ตัวเองมีแต่เบอร์ S เบอร์ L เบอร์ M หมด เหลือแต่เบอร์ S
ใส่หน่อยบ่มีหรอกค่ะซุมื้อนี้ มีแต่ใส่บิ๊ก
สั่งใหม่เราต้องเอา XL แล้วก็ L แล้วก็ M คนจะใส่ประมาณนี้ ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาเด้อค่ะเด้อบ่แพงดอก เสื้อคุณนายแม่ต้นทุนเนี่ยก็ประมาณ200กว่าบาทแล้วเด้เนี่ย
อืม
มันผ้าอย่างดีไง คอก็สวยด้วย ใส่แล้วก็สวย ไม่ใช่คอธรรมดา
โอ้ปก
ข้อปก ใส่แล้วมันจะดูดี
ทีมงานก็กำลังทยอยเข้ามาครับผมผู้ฝึก ก็กำลังมาครูปอมาแล้วแม่นบอกมันเรียกครูปอป่ะเนี่ย
อืม
มัดดะ
อืม
อืม บรรยากาศรอบๆครับผม เตรียมตัวเตรียมความพร้อมสำหรับการซ้อมครับ ตอนนี้เราก็
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ตอนนี้ก็ ลูกๆเต้าๆกำลังสิมาร่วมกัน เพราะว่านัด6 โมงเย็นค่ะ นัด6 โมงเย็นเด็กน้อยก็กำลังมารวมกัน จักหน่อยก็สิ standby นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเบิ่งกันใหม่เด้อค่ะเด้อ